เพราะสาเหตุนี้ที่ทำให้คุณแม่ตั้งครรภ์คลอดเองตามธรรมชาติคลอดยากเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างคุณแม่ฟังกันเลยนะคะ สาเหตุแรกเลยนะคะ ที่ทำให้คุณแม่ที่อยากคลอดเองตามธรรมชาติเนี่ยคลอดได้ลำบากก็เกิดจากภาวะช่องเชิงกรานของคุณแม่ค่ะ หากคุณแม่ตั้งครรภ์มีภาวะช่องเชิงกรานที่แคบ หรือมีความสูงน้อยนะคะ ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะใช้ประเมินนะคะ ถ้าน้อยกว่า 150 เซนติเมตรก็มีความเสี่ยงหรือมีโอกาสนะคะที่ช่องเชิงกรานจะแคบ แล้วก็จะคลอดยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ความสูงก็ไม่ได้บ่งบอกว่าช่องเชิงกรานของคุณแม่เนี่ยแคบเสมอไป หรือคุณแม่บางคนนะมีความสูงช่องเชิงกรานแคบก็มี ซึ่งการที่จะรู้ว่าช่องเชิงกรานเราจะแคบหรือกว้างนะคะ คุณหมอจะประเมินอีกทีนึงนะคะ เมื่อคุณแม่เข้าสู่ภาวะคลอดนั่นเองค่ะหากช่องเชิงกรานแคบจริงนะคะ แล้วคุณหมอแนะนำให้คุณแม่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง ก็ควรที่จะมีการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง เพราะหากเราฝืนที่จะคลอดเองทางช่องคลอด โอกาสที่ทารกนะคะ จะคลอดติดไหล่ก็มี หรือโอกาสที่คุณแม่จะเบ่งนานทำให้หมดแรงก็มี หรือทำให้ทารกเนี่ยค่ะ มีความเสี่ยงต่อการขาดออกซิเจน ที่คุณแม่ต้องใช้เวลาในการเบ่งนานๆก็มี เพราะฉะนั้นถ้าคุณหมอประเมินแล้วนะคะ ว่าคุณแม่อยู่ในภาวะช่องเชิงกรานแคบ ก็ควรที่จะผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องตามที่คุณหมอแนะนำค่ะ สาเหตุที่2นะที่ทำให้คุณแม่คลอดเองตามธรรมชาติเนี่ยยากก็คือเกิดจากตัวมดลูกของคุณแม่เองมดลูกหดรัดตัวไม่ดีนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพบในคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อายุมาก หรือว่าคุณแม่ที่ผ่านการคลอดนะคะ โดยธรรมชาติเนี่ยหลายๆครั้ง ก็จะทำให้มดลูกของคุณแม่เนี่ยค่ะมีการเหนื่อยหรือว่าล้า แล้วคุณแม่ที่มดลูกหดรัดตัวไม่ดีเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะตกเลือดหลังคลอดได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นการที่มดลูกหดรัดตัวดีหรือไม่ดีเนี่ยคุณหมอพยาบาลที่เฝ้าดูแลคุณแม่คลอดเนี่ยก็จะมีนะคะการประเมินซึ่งถ้าคุณแม่มีการหดรัดตัวของมดลูกไม่ดีนะคะ แต่ว่าช่องเชิงกรานดีเนี่ย คุณหมอก็จะมีการให้ยาเร่งคลอดนะทางสายน้ำเกลือนะ หรือว่าให้ออกซิโตซินนะ แล้วคุณหมอพยาบาลก็จะเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ สิ่งนี้ก็จะช่วยให้มดลูกของเราหดรัดตัวดี แล้วก็ทำให้คุณแม่เนี่ยคลอดได้ตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ สาเหตุที่3นะคะ ก็คือเกิดจากแรงเบ่งของคุณแม่ค่ะหากคุณแม่หมดแรงซะก่อนนะคะ ไม่มีแรงเบ่งในการคลอดหลังจากที่ปากมดลูกเปิด 10 เซนแล้วนะคะ ถ้าเราหมดแรงก่อนไม่มีแรงเบ่ง ก็ส่งผลทำให้คุณแม่เนี่ยคลอดเองตามธรรมชาติเนี่ยยากเหมือนกัน คุณแม่บางท่านนะคะ ปากมดลูกเปิดแค่ 6-7 เซนก็เบ่งซะแล้วนะ แต่พอปากมดลูกเปิด 10 เซนจริงๆ ไม่มีแรงจะเบ่งแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลทำให้คุณแม่คลอดยากหากไม่มีแรงเบ่ง หมออาจจะแนะนำผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง หรือคุณหมออาจจะใช้ ครีมนะคะช่วยดูดออกนะหรือว่าใช้เครื่องสูญญากาศนะคะช่วยในการดูดออกนั่นเองค่ะสาเหตุที่4นะคะที่ทำให้คุณแม่คลอดเองตามธรรมชาติยากนะคะหรือว่าคลอดทางช่องคลอดยากก็คือทารกตัวโตนะคำว่าตัวโตก็คือถ้าคุณหมอประเมินแล้วน้ำหนักทารกมากกว่า 3,500 กรัมถือว่าทารกในครรภ์ค่อนข้างตัวโตมีความเสี่ยงที่จะคลอดทางช่องคลอดเนี่ยยากมากๆนะถ้าคุณหมอประเมินแล้วว่าเด็กตัวโตคุณแม่เป็นเบาหวาน คุณหมออาจจะแนะนำให้คุณแม่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะ แนะนำว่านะคะคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยให้ฟังคุณหมอที่ฝากครรภ์ที่คลอดนะคะว่าเราควรจะคลอดแบบไหนบางคนมีความฝืนมีความเสี่ยงที่อยากจะคลอดเองทั้งที่คุณแม่คลอดเองมีความเสี่ยงมากๆเสี่ยงต่อมดลูกล้าเสี่ยงต่อมดลูกแตกเสี่ยงต่อการตกเลือดหลังคลอดแล้วที่สำคัญเสี่ยงต่อทารกในครรภ์ขาดออกซิเจนเสี่ยงต่อการเสียชีวิตในครรภ์ของทารกในครรภ์ด้วยเพราะฉะนั้นดีที่สุดนะคะฝากครรภ์ตามนัดเฝ้าดูแลปฏิบัติตามคำแนะนำและก็แนวทางการรักษาของคุณหมอจะดีกว่าค่ะ